การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญล่าสุดนะครับเข้าสู่การพิจารณาทบทวนเนื้อหารายมาตราในส่วนที่เหลือครับโดยก่อนการพิจารณาครับนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเปิดเผยถึงการพิจารณาหมวด 9 องค์กรอิสระในส่วนคณะกรรมการการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นะครับยังไม่ยกเลิกปปช.จังหวัดซึ่งนำไปเขียนในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญส่วนการทำงานของปปช.จังหวัดต้องหารือกับปปช.อีกครั้งนะครับในการเขียนกฎหมายลูกว่าจะทำงานอย่างไรให้ไม่เกิดข้อครหา สำหรับแนวคิดการตั้งอนุกรรมการปปช.ขึ้นมา 4 ชุดมีหน้าที่รับผิดชอบการปราบปรามทุจริตในระดับท้องถิ่นนั้นกรท.นะครับได้ตัดออกจากร่างเดิมเนื่องจากเห็นว่าจะสร้างอำนาจเพิ่มให้กับ 4 อนุและเกิดปัญหาการทำงานในภายหลังนอกจากนี้นะครับยังได้กำหนดกลไกใหม่ที่หากพบว่ารัฐบาลดำเนินนโยบายหรือโครงการอะไรที่ทำแล้วส่อว่าจะทำให้เกิดความเสียหายกับประเทศชาติโดยให้องค์กรคือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.สามารถหารือร่วมกันแล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าวนะครับจะก่อให้เกิดความเสียหายให้มีมติร่วมกันและเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีและรัฐสภาเพื่อช่วยระงับยับยั้งหรือช่วยเตือนให้ระงับยับยั้งก่อนที่จะเกิดความเสียหายแต่หากรัฐบาลยังเดินหน้าต่อไปแล้วเกิดความเสียหายรัฐบาลต้องรับผิดชอบกับผลที่จะเกิดขึ้นตามมาตามกฎหมาย ขณะเดียวกันก็ได้เพิ่มกลไกให้องค์กรอิสระนะครับทำงานในเชิงรุกโดยนอกจากตรวจเรื่องที่มีการร้องเรียนแล้วยังมีอำนาจเพิ่มอำนาจนะครับให้กับองค์กรอิสระครับสามารถหยิบยกเรื่องที่เห็นว่ามีการทุจริตไม่โปร่งใสขึ้นมาพิจารณาเองได้โดยไม่ต้องมีผู้ร้องพร้อมลดขั้นตอนการพิจารณาคดีหรือสำนวนต่างๆให้น้อยลงและให้แต่ละองค์กรอิสระครับทำงานเชื่อมโยงกันทั้งนี้เมื่อพบว่าเรื่องนั้นเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ขององค์กรใดก็สามารถส่งให้พิจารณาต่อโดยไม่ต้องเริ่มต้นใหม่เพื่อไม่ให้ต่างคนต่างทำงานซ้ำกันเหมือนในอดีตและโดยเฉพาะในคดีสำคัญนะครับและก็จะระบุว่าจะต้องใช้เวลาการพิจารณาไม่ควรเกิน 1 ปีและขยายได้ 2 ครั้ง ครั้งละ 4 เดือนเพราะหากสอบกันจริง 1 ปี 8 เดือนก็น่าจะเรียบร้อยครับ